แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ปลื้มกับเรื่องนี้ครับ The Cliff หัวหน้าตำรวจเนี่ยก็กลับไม่ชอบใจด็อกแมนที่ได้รับเครดิตไปทั้งหมด ในขณะที่ตัวเองเนี่ยกลับถูกมองข้าม แถมยังเผลอหลุดปากตะโกนออกมาว่าเขาแอบชอบซาร่ามานานแล้วและในขณะเดียวกันนั้นครับด็อกแมนเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความเหงา เพราะบ้านของไนท์เนี่ยถูกขายไปแล้วทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหมาหลังเล็กของตัวเอง ตัดภาพกลับมาที่ The Chief ครับได้ออกคำสั่งให้ด็อกแมนเนี่ยตามล่าพริตตี้แบบไม่มีกำหนด และอาจจะใช้ montage ครับไปทั้งเรื่องก็เอา และเราก็ได้เห็นฉาก montage แบบสุดมันที่ด็อกแมนเนี่ยไล่จับพริตตี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่งเข้าคุกแมวไปหลายรอบ แต่ไม่ว่ากี่ครั้งครับพริตตี้ก็หาทางออกจากคุกมาได้เสมอ ความล้มเหลวนี้ครับทำให้ The Chief งานเข้าเมื่อ The Mayor ครับหัวหน้าผู้ว่าของเมืองเนี่ยเริ่มหมดความอดทน เพราะพริตตี้เนี่ยหนีออกมาป่วนเมืองอยู่ตลอดโดยเธอขู่ว่าถ้าเรื่องนี้ไม่จบด็อกแมนและ The Chief เนี่ยจะถูกถอดออกจากคดี The Chief เนี่ยพยายามอธิบายว่ามันไม่แฟร์เลย แต่ The Mayor เนี่ยก็ยื่นกระดาษให้กับพร้อมว่างั้นก็ลองโทรไปที่นี่ดู เมื่อ The Chief ครับได้โทรไปเสียงปลายสายก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าชีวิตมันก็ไม่แฟร์ไง ต่อมาครับพริตตี้เนี่ยก็เริ่มคิดหาวิธีจัดการกับด็อกแมนโดยเขาเนี่ยต้องการตัวช่วยที่เก่งพอๆกับตัวเอง แต่ปัญหาก็คือบัตเลอร์มือขวาของเขาเนี่ยเพิ่งจะลาออกไป เพราะทนไม่ไหวครับที่พริตตี้จ่ายค่าจ้างเป็นเหรียญช็อกโกแลต เปลือกหอยพูก้าและฝาขวดแทนเงินจริงๆ ดังนั้นครับพริตตี้จึงสั่งเครื่องโคลนนิ่งครับหวังจะสร้างตัวเองอีกคนขึ้นมาเพื่อช่วยทำเรื่องวายร้ายและเอาชนะด็อกแมนให้ได้ โดยในขณะเดียวกันครับ The Chief เนี่ยได้แจ้งกับด็อกแมนว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ใกล้ๆเนี่ยกำลังจะทำการทดลองฟลิปปี้ปลาตายตัวหนึ่งที่เคยฟื้นคืนชีพและกลายเป็นวายร้ายสุดโหดเพราะพลัง telekinesis ด็อกแมนเนี่ยได้รับคำสั่งให้จับตาดูพริตตี้ผ่านกล้องวงจรปิด เพราะกลัวว่าเจ้าแมวเจ้าเล่ห์ตัวนี้เนี่ยจะมาขโมยฟลิปปี้ไปใช้ในแผนชั่วร้ายของมัน และแน่นอนครับพริตตี้ก็ทำแบบนั้นจริงๆด็อกแมนก็รีบออกไล่ล่าพริตตี้หนีรอดไปได้อีกครั้ง ในตอนนี้ครับพริตตี้มีทั้งฟลิปปี้และแผนร้ายใหม่ที่จะกำจัดคนดีทั้งหมดไป ในที่สุดครับเครื่องโคลนนิ่งของพริตตี้ก็มาถึง แต่แทนที่มันเนี่ยจะสร้างร่างโคลนอย่างสุดแกร่งเหมือนต้นฉบับ แต่กลับกลายเป็นลูกแมวสุดจิ๋วที่ดูน่ารักน่าชังแบบสุดๆ โดยตัวพริตตี้ครับได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าเรียวพริตตี้และหวังว่าจะฝึกให้กลายเป็นวายร้ายคู่ใจ แต่ปัญหาก็คือเจ้าเรียวพริตตี้นั้นแสนจะอ่อนโยนและมองพริตตี้เป็นป๊าป๊าของตัวเอง ไม่ว่าพริตตี้จะพาไปทำเรื่องชั่วร้ายยังไงครับเรียวพริตตี้ก็ยังคงรักความดี มองโลกในแง่ดี และเป็นแมวที่ไร้เดียงสาแบบสุดๆ ทำให้พริตตี้หงุดหงิดเอามากๆ สุดท้ายครับพริตตี้ก็ทนไม่ไหวได้พยายามจะกำจัดเรียวพริตตี้ไปให้พ้นๆ แต่ก็พอเผลอหันหลังให้แค่แป๊บเดียวครับ เจ้าลูกแมวก็เดินเตร่ๆหายไปเองเรียวพริตตี้ครับเดินทางไปตามถนนโดยไม่รู้เลยว่าอันตรายรอเขาอยู่ข้างหน้า และเกือบจะโดนรถบรรทุกชน แต่โชคดีครับที่ด็อกแมนเนี่ยโผล่มาได้ทันเวลา โดยด็อกแมนครับรีบอุ้มเจ้าแมวตัวน้อยขึ้นมาแล้วพากลับไปที่บ้านของตัวเอง ให้พักอาศัยและที่นอนอุ่นๆและกลายเป็นเพื่อนใหม่ของกันและกัน โดยหลังจากที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนั้น ด็อกแมนกับริวพิตตี้เนี่ยก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เล่นด้วยกัน นอนด้วยกัน และสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่งครับพริตตี้เนี่ยบังเอิญเจอสมุดภาพที่ริวพิตตี้ได้วาดเอาไว้ ในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ้าลูกแมวแต่งขึ้น โดยมีเขากับริวพิตตี้เป็นพ่อลูกที่รักกันพริตตี้เริ่มรู้สึกผิดในทันทีที่เคยทอดทิ้งริวพิตตี้ไป แต่ยิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีกเมื่อเห็นด็อกแมนกับริวพิตตี้มีความสุขด้วยกัน ด้วยความรู้สึกขัดแย้งในใจครับ พริตตี้จึงตัดสินใจสร้างหุ่นยนต์ แปดสิบ เอช ดี เพื่อช่วยให้เขานำริวพิตตี้นั้นกลับมา ตัดกลับมาที่ด็อกแมนครับ ก็ตกใจอยู่ในความเศร้าเมื่อจู่ๆครับริวพิตตี้ก็ได้หายตัวไป เขาไปขอความช่วยเหลือจากซาร่าเพื่อช่วยตามหา แม้แต่จะพยายามแค่ไหนก็ยังหาไม่เจอครับ โดยซาร่าเนี่ยพยายามจะปลอบใจด็อกแมนและบอกให้เขาเข้มแข็งในขณะเดียวกันครับที่ห้องแลบครับพริตตี้ริวพริตตี้ได้ใช้ แปดสิบ เอช ดี เนี่ยค้นหาตัวปู่ของเขานั่นก็คือกัมป้า แต่แทนที่กัมป้าครับจะเป็นปู่ที่อบอุ่นและใจดี เขากลับเป็นคนใจร้ายและเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมมันชั่วร้ายของพริตตี้นั่นเองโดยริวพริตตี้ครับพยายามจะช่วยพริตตี้เนี่ยคืนดีกับพ่อของเขา แต่กัมป้าเนี่ยไม่มีความสนใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นแบบนี้ครับพริตตี้ก็เริ่มจะหมดหวังกับอดีตของตัวเองและตัดสินใจเดินหน้าต่อกับแผนการโค่นด็อกแมนให้จงได้ โดยฟลิปปี้ครับที่ถูกพริตตี้จับตัวไปเนี่ยถูกนำไปที่โรงงานผลิตสเปรย์ให้สิ่งมีชีวิต แต่แทนที่จะอยู่เฉยๆครับแก๊สภายในโรงงานเนี่ยก็ทำให้ฟลิปปี้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นครับแก๊สได้กระจายไปทั่วโรงงานทำให้มันเนี่ยกลายเป็นปีศาจยักษ์ที่มีเป้าหมายนั่นก็คือทำลายทุกคนที่ทำความดีตามที่พริตตี้เคยตั้งโปรแกรมเอาไว้ ในขณะเดียวกันนั้นครับพริตตี้ก็เปิดฉากโจมตีเมืองด้วยหุ่นยนต์ยักษ์ที่ยิงกระรอกระเบิดออกมาด็อกแมนต้องออกโรงอีกครั้งครับและในช่วงเวลานั้นครับเดอะชีฟกับซาร่าเนี่ยก็ประกาศความรู้สึกของกันและกันต่อหน้าสาธารณชนด็อกแมนและพริตตี้ครับก็เปิดศึกปะทะกันอย่างดุเดือดแต่แล้วครับริวพริตตี้ที่ติดอยู่ตรงกลางของการต่อสู้ด็อกแมนก็เกือบจะจับกลุ่มพริตตี้ได้อีกครั้งแต่เขากลับหยุดชะงักเมื่อรู้ว่าพริตตี้เนี่ยก็คือลูกโคลนนิ่งของพริตตี้ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรต่อไปนั้นครับฟลิปปี้และโรงงานปีศาจยักษ์เนี่ยก็พุ่งเข้ามาหาฟลิปปี้เห็นว่าริวพริตตี้เนี่ยเป็นสุดยอดฮีโร่และตัดสินใจลักพาตัวเข้าไปด็อกแมนและพริตตี้เนี่ยจึงต้องพักรบกันชั่วคราวและจับมือกันเพื่อช่วยริวพริตตี้ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปนั้นครับโรงงาน Living Spray Factory เนี่ยก็ล้มลงและปล่อยแก๊สออกไปทั่วเมืองทำให้ตึกอื่นๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตปีศาจไปด้วยริวพริตตี้ครับสามารถหลุดออกมาได้และใช้หุ่น แปดสิบ เอช ดี เนี่ยต่อสู้แต่ฟลิปปี้ครับก็ไม่ยอมแพ้เขามุ่งเป้าไปที่ริวพริตตี้และเตรียมจะโจมตีอย่างหนักแต่เมื่อเห็นแบบนี้ครับพริตตี้ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือเขากระโดดเข้าไปในหุ่นเพื่อให้ฟลิปปี้เนี่ยจับตัวเขาไปแทนโดยฟลิปปี้ครับได้พาพริตตี้ไปยังภูเขาไฟครับเพื่อเตรียมโยนเขาลงไปแต่ก่อนจะทำนั้นฟลิปปี้กลับฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าพริตตี้ไม่ใช่คนดีและไม่ได้เป็นศัตรูที่แท้จริงของเขาในจังหวะนั้นเองครับด็อกแมนและริวพริตตี้ก็มาถึงริวพริตตี้ครับพยายามพูดกับฟลิปปี้ด้วยความจริงใจ เขาเสนอมิตรภาพให้กับฟลิปปี้ครับและเป็นเพื่อนที่ฟลิปปี้ไม่เคยมีมาก่อนและมันก็ได้ผลครับฟลิปปี้ค่อยๆสงบลงและพลังความชั่วร้ายของเขาเนี่ยก็เริ่มจางหายไปตึกทั้งเมืองครับที่เคยกลายเป็นปีศาจเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติแต่ก็ยังไม่จบเท่านั้นครับพริตตี้เนี่ยก็เกือบจะตกลงไปในภูเขาไฟแล้วด็อกแมนเนี่ยก็ใช้ลูกเทนนิสสุดรักของเขายิงจากปืนใหญ่ของหุ่นยนต์ช่วยให้พริตตี้รอดจากการตกไปในลาวาโดยสุดท้ายครับฟลิปปี้ก็ยอมจำนนและให้ตำรวจจับตัวไปแต่แทนที่พริตตี้จะถูกลงโทษครับ The Mayor กลับให้อภัยเขาเหตุผลก็คือพริตตี้เนี่ยกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยเมืองเอาไว้แต่พริตตี้ก็ยังปากแข็งและเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนดีแต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำสิ่งต่างๆเพื่อลูกของเขาไม่ใช่เพื่อตัวเองอีกต่อไปและเมื่อพริตตี้และริวพริตตี้กลับมาถึงบ้านครับกลับพบว่ากัมป้าเนี่ยได้ขโมยสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดของพริตตี้แล้วหนีไปแล้วโดยริวพริตตี้ครับเริ่มรู้สึกสิ้นหวังกับโลกแต่พริตตี้กลับบอกเขาว่าโลกอาจจะดูโหดร้ายแต่ยังมีเรื่องดีๆอยู่แล้วเรื่องดีๆนั้นก็คือเธอริวพริตตี้สุดท้ายครับพริตตี้ก็ตัดสินใจพาริวพริตตี้เนี่ยไปที่บ้านของด็อกแมนแล้วยอมให้เขาเนี่ยไปอยู่กับด็อกแมนในบ้านเข้ามาสมทบและทันใดนั้นเองครับก็มีตึกที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่หลังสุดท้ายแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะมันไม่ใช่ปีศาจอีกต่อไปมันกลายเป็นตึกปาร์ตี้ที่เปิดไฟนีออนอย่างสุดมันสุดท้ายครับทุกคนก็จบเรื่องราวนี้ด้วยการเต้นฉลองกันอย่างสนุกสนานและนี่ครับก็คือเรื่องราวสุดมันของด็อกแมนจากตำรวจธรรมดาครับกลายเป็นฮีโร่ของเมืองพร้อมกับต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสปอยอย่างเทพของเราเพื่อไม่ให้พลาดหนังและการ์ตูนสุดมันในเรื่องต่อๆไปแล้วมาเจอกันใหม่กับเรื่องราวสุดเข้มข้นในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมารอลุ้นกันครับ